ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุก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 ทุย <coughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม FixTH นะครับ วันนี้เราจะมาบรรยายเกม ระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ <coughs> ขอไปนะครับเจ็บคอครับ เกมจะเริ่มนะครับ แมนยูไนเต็ดบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่เดบรอยครับเดบรอยให้อเล็กซานโด ซันโดไหลกลับเข้ากลางให้ฟาเบกัส ฟาเบกัสพาบอลมาที่คาบาเข้าลูกนี้ จะเตะหลบเดยองเอาได้ครับบุสเกต บุสเกตให้โฟเดน เอาครับเป็นอาแจ็คที่สวนกลับบ้างนะครับโฟเดนเลี้ยงเข้ามาดวลกับเดบรอยส่งให้คิมมิชคิมมิช เปิดมาให้เดยอง เดยองเลี้ยงจี้มาฟาเบกัสส่งให้กับให้เดวิเอรารู้ครับแบ็คแฮมแบ็คแฮมไหลให้อับราฮัมวารานจะทันไหมอับราฮัมอับราฮัมเลี้ยงแล้ว วารานดักได้นะครับตรงนี้ ตอนนี้บอลของอาแจ็คนะครับเดลิก บุสเกต เมสซี่ <coughs> วารานให้โฟเดน โฟเดนเลี้ยงจี้กับซันโดรดวลกันแล้ว จังหวะนี้ ว่าไงครับโฟเดนไหลให้ฟาบินโย ฟาบินโยให้โรนัลโดพลิกตลบยิงลูกนี้ โอ้โหเบลเลโนเซฟไว้ได้นะครับ นี่ครับลูกนี้ฟาบินโยนะครับไหลมาให้คริสเตียโนโรนัลโดหมุนกับตัวและยิงนะครับ แต่เบลเลโนก็ยังไวอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นลูกเตะมุมของอาแจ็คนะครับ จะเปิดโดยลิโอเนลเมสซี่ สี่ยอดก็มาให้จะให้บุสเกตแต่วันนี้วีเอร่าโหมมาได้แต่บอลยังกุกคิกอยู่หน้าโกโรนัลโด ซานี่ โรนัลโดกับซานี่ ซานี่ให้เลโนวางยาวขึ้นมาอับราฮัม อับราฮัมแต่ว่าว่าไงซานี่ ซานี่ส่งให้โฟเดนอย่างวันนี้โรนัลโดมาแล้วครับโรนัลโด จะไล่โฟเดนแต่บอล แต่จังหวะนี้คิมิให้โฟเดนอีกครั้ง เดบรคิมิช คิมิช หยอดมาให้โฟเดนเปิดเข้ามาโรนัลโดโมงจังหวะนี้ บอลไปชนหน้าต่างนะครับตรงนี้ เสียดายเลยครับเจ้าตัว โกดิน กลับมาเข้า บอลที่แบ็คแฮม แบ็คแฮมไหลให้อับราฮัม จังหวะนี้ได้ด้วยครับแต่วารานนะครับด้วยความที่มืออาชีพกว่านะครับ ตอนนี้ อาแจ็กสวนกับเดยอง แฟรงกี้เดยองล็อกล็อกฟาบิกัสว่าไง ฟาบิกัส จังหวะนี้เวราให้อับราฮัมแล้วครับ ให้ซานี่ ซานี่ เปิดเข้ามาให้แบ็คแฮมแบ็คแฮมล็อกหลบจังหวะนี้อับราฮัมว่าไงยิงลูกนี้อับราฮัม ยิงเบาไปหน่อยนะครับจังหวะนี้ ดูเหมือนจะแฉลบนะครับ เกมนะครับดูเหมือนว่าอาเจกจะบุกใส่ แมนยูไนเต็ดมากกว่านะครับ โฟเดนเปิดเข้ามาเมสซี่ คิมิช โฟเดน โดนโขกโดยเอริกบายี แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวจะมาดูสถิติกันหน่อยนะครับนี่ครับสถิติ เป็นฝั่งอาเจกนะครับที่ครองบอลได้มากกว่ายูไนเต็ดถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และการยิงการยิงประตูก็ใกล้เคียงกันนะครับการสร้างสรรค์โอกาส ได้เซฟคนละหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ มาครับเริ่มสู่ครึ่งหลังนะครับอาเจกบุกจากซ้ายไปขวานะครับ แมนยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับโดยให้อับราฮัมออกแล้วก็โอบาเข้านะครับ ดูเหมือนว่าวันนี้เดยองจะ เลี้ยงบอลเยอะเป็นพิเศษนะครับ เดเดยอง โมลูกนี้ เกือบนะครับลูกนี้ นี่ครับฟาบิกัสเอาไม่อยู่เลยนะครับลูกนี้ บอลอยู่ที่โกดิน วีระ แบ็คแฮมยังหาช่องอยู่นะครับ อาแจ็ควันนี้พวกเขาเล่นดีมากเลยพวกเขาจะใช้วิธีการแบบว่าบีบนะครับ ทำให้ทีมแมนยูค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ แต่ตอนนี้บอลอยู่ที่ซันโด เดบรอย เดบรอยหาช่องอยู่นะครับ จะจ่ายให้โอบาจังหวะนี้ จ่ายแรงเกินนะครับตรงนี้ โฟดิน ซันโดว่าไงโฟดิน สปีดไวกว่าโฟดิน ล็อกไปสองจังหวะ เปิดจังหวะนี้โรนัลโดครับ ได้โมงครับตรงนี้ แต่บอลก็หลุดกรอบออกไปนะครับ ฟาบาคาวครับ แบ็คแฮม แบ็คแฮมวันนี้โดนตัดบอลเยอะมากเลยนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นเขาเลี้ยงเลยนะครับ นี่ครับทีเด็ดของทีมครับ เอริกไบยี่ครับ ไหลยาวให้โอบาจังหวะนี้ โฟดิน เมสซี่มาเลยครับจังหวะนี้เมสซี่ส่งให้โฟดินอีกครั้งให้โรนัลโด โรนัลโดว่าไงจ่ายให้เมสซี่ลูกนี้เมสซี่เลี้ยงให้คิมิชดวนซันโดคิมิช ว่าไงครับคิมิชล็อกล็อกล็อกผ่านเดบรอยได้ด้วยครับให้บุสเกต บุสเกตไหลเมสซี่ตะวันแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟเบเลโน่นะครับ เลโน่รู้ทันนะครับว่าจะยิงนะครับ แต่ตอนนี้บอลสวนเร็วนะครับ ฟาเบกัสจ่ายให้โอบา โอบาได้แล้วนี่โอบาไหลให้แบ็คแฮม แบ็คให้คาปาคาวเปิดเข้าไปโอบาขึ้นโค้งลูกนี้ไม่ได้นะครับ ฟาเบกัสได้อยู่แต่ว่าฟาเบกัสโดนบุสเกตแย่ง แย่งนะครับทุย โรนัลโดโดนเบียดปะทะจังหวะนี้ไบยี่จะจ่ายให้โอ้โห จ่ายแรงนะครับตรงนี้ กะกะว่าจะเล่นบอลเร็วนะครับ เอาครับเข้าสู่ช่วง ทุยช่วงท้ายนะครับเมสซี่ครับโดนเอริกไบยี่หลบพ้นด้วยนะครับซันโดมันก็จะล้มเมสซี่จะให้โรนัลโดจะตวัดยิงลงนี่โอ้โหเวียร่าไม่ใช่ในทันนะครับ แล้วก็จบเกมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังผมคิดว่าอาแจ็กซ์มีโอกาสที่ จบสกอร์ได้เยอะกว่านะครับแต่พวกเขาก็ไม่คมเท่าไหร่นะครับ เรามาดูเรตติ้งกันหน่อยนะครับ เรตติ้งของ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็วีเอร่านะครับ คะแนนเรตติ้งเยอะที่สุดนะครับ มาดูของทีมเยือน โฟดินนะครับ ก็เล่นในโดดเด่นมากเลยนะครับวันนี้ สร้างสรรค์เกมได้เยอะเลยนะครับ ได้ Man of the Match ไปด้วยนะครับ เอาแล้วครับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามผมนะครับ เพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับคู่หน้าผมจะเอาคู่อะไรมาพากย์อีกกันนะครับ ต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ